เก้าอี้สูงใหญ่ รูปไข่ ไร้เหลี่ยมมุม หน้าตามันจะเป็นแบบไหนนะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับไอซ์และ The Collective สำหรับ The Chair Story ใน อี พี นี้นะคะ ไอซ์มีเก้าอี้ตัวหนึ่งอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งเก้าอี้ตัวนี้นะคะ รูปทรงของเขาเนี่ยแปลกตามากๆ รูปทรงคล้ายๆไข่ ถ้าเราเอาเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ไปตั้งไว้ในห้อง เดินเข้าไปเนี่ยบอกเลยค่ะว่าสะดุดตาแน่นอน เก้าอี้ตัวนี้มีชื่อว่า Egg Chair นั่นเองค่ะ เรื่องราวของเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ขอเล่าย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบโดยดีไซเนอร์ชาวเดนมาร์กที่มีชื่อว่าอาเน่จาคอบเซน ซึ่งอาเน่จาคอบเซนนะคะ เขาได้รับโจทย์สุดหินค่ะ ต้องออกแบบทุกอย่างใน เอส เอ เอส Royal Hotel ออกแบบตั้งแต่อาคาร Interior Furniture ไปจนถึง product ชิ้นเล็กๆค่ะ แม้แต่ที่เขี่ยบุหรี่ เขาก็ต้องออกแบบด้วยค่ะขั้นตอนการออกแบบของเขานะคะ เขาออกแบบที่โรงรถของเขาค่ะ จากนั้นนะคะ เขาก็หยิบดินน้ำมันหรือว่าดินเหนียวขึ้นมา และก็เริ่มปั้นค่ะ จนได้ดีไซน์ที่เขาพอใจ จากนั้นนะคะ เขาก็ขึ้นโครงด้วยโฟมนั่นเองค่ะ พอได้โครงของเก้าอี้ตัวนี้แล้วปุ๊บ เขานะคะก็หุ้มด้วยเบาะหนังค่ะ จนกลายเป็นเจ้าตัว Egg Chair ที่เราเห็นทุกวันนี้นั่นเองค่ะ อืม แล้วทำไมเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยถึงมีดีไซน์ที่มันโดดเด่น เพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้นะคะ มีรูปร่างที่สูงใหญ่ แล้วเมื่อเราเนี่ยไปนั่งที่เก้าอี้ตัวนี้ พิงเข้าไป เก้าอี้ตัวนี้นะคะ สามารถรับน้ำหนักเราได้ แล้วก็เอนไปตามน้ำหนักของเราเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เก้าอี้ตัวนี้สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ ใครที่นั่งเก้าอี้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าเราเนี่ยกำลังถูกกอดอยู่ หรือว่าอยู่ในโลกส่วนตัวของเราเลยค่ะและที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ เจ้าตัว Egg Chair เนี่ย เขาไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีไข่ก็ต้องมีตัวใช่ไหมคะ เก้าอี้ตัวนี้มีชื่อว่า Swan Chair นั่นเอง หรือว่าเก้าอี้หงส์ เก้าอี้หงส์ตัวนี้นะคะ รูปร่างของเขาเนี่ยจะเล็กกว่า Egg Chair ค่ะ มีดีไซน์ที่โค้งมนเหมือนกัน สองตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของโรงแรม เอส เอ เอส เลยก็ว่าได้ค่ะ มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เจ้าตัว Egg Chair เนี่ยยังถูกผลิตขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เขาเนี่ยอัปเกรด Material โดยการใช้โฟมไฟเบอร์กลาสค่ะ มีความแข็งแรงมากขึ้น แต่ยังคงความสบายไว้นั่นเอง ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยคิดว่า Furniture เก่าๆเนี่ยอาจจะเอาตกยุคไปแล้ว แต่เจ้าตัว Egg Chair นะคะ เป็นเครื่องมือพิสูจน์ค่ะ ว่าดีไซน์ที่ดีไม่มีวันตกยุค เจ้าตัว Egg Chair เนี่ยไม่ใช่เป็นตำนานแค่ตัวเดียวนะคะ ยังมี Furniture อีกหลายตัวที่ยังเป็นตำนานเป็นตัวมัมอยู่ แล้วใน อี พี ถัดไปเนี่ยจะเป็น Furniture ตัวไหน รอติดตามได้เลยค่ะ